สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง การศึกษาประสิทธิภาพของกากกาแฟต่อการเจริญเติบโตของผักบุ้งค่ะ สมาชิกในกลุ่มมีเด็กหญิงณัฐพัฒน์อุ่นนวลม3/5ที่ 18 และเด็กหญิงพรพัฒน์ใหม่น้อยม3/5ที่ 32 ค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เนื่องจากในปัจจุบันนะคะ ธุรกิจร้านกาแฟกำลังเป็นธุรกิจที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ซึ่งหลังจากการนำเอากาแฟมาใช้เป็นจำนวนมาก สิ่งที่จะตามมาก็คือกากกาแฟเหลือทิ้งค่ะ ซึ่งกากกาแฟเหลือทิ้งเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทั้งทางตรงและทางอ้อมค่ะ จากการศึกษาพบว่ากากกาแฟสามารถนำมาใช้ปลูกพืชได้เป็นอย่างดี เนื่องจากกากกาแฟมีธาตุไนโตรเจนสูง และมีสารอื่นๆอีกเล็กน้อยที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเจริญเติบโตของพืชค่ะ และสาเหตุที่เลือกใช้ผักบุ้งในการทดลองนะคะ เพราะว่าผักบุ้งเป็นพืชที่ต้องการธาตุไนโตรเจนมากกว่าพืชชนิดอื่นๆ เพราะผักบุ้งเป็นพืชที่ทานใบและลำต้นนะคะ ซึ่งธาตุไนโตรเจนจะช่วยบำรุงใบ แล้วก็ทำให้ใบพืชมีสีเขียวสดค่ะ
สำหรับอุปกรณ์ในการทดลองนะคะ มีดิน กากกาแฟ เมล็ดผักบุ้ง ปุ๋ยสูตร 4600 และกระถาง 10 กระถางค่ะ
วิธีการทดลองนะคะก็คือนำเมล็ดผักบุ้งไปแช่ในน้ำและผสมดินกับกากกาแฟในอัตราส่วนดิน 3 ส่วนต่อกากกาแฟ 1 ส่วนค่ะ จากนั้นก็นำดินผสมกากกาแฟและดินที่ไม่ผสมกากกาแฟมาแบ่งในกระถางอย่างละ 5 กระถางนะคะ แล้วก็นำเมล็ดผักบุ้งไปเพาะในดินทั้งสองชนิด และหลังจากเพาะเมล็ดไป 7 วันแล้ว ก็นำต้นกล้าผักบุ้งมาปลูกต่อในดินทั้งสองชนิด โดยจะปลูกดินชนิดละ 4 ต้นค่ะ ผลการทดลองในวันที่ 3 นะคะ ความสูงเฉลี่ยของต้นที่ปลูกในดินผสมกับกาแฟอยู่ที่ 2.4 เซนติเมตร และความสูงเฉลี่ยของต้นที่ปลูกในดินไม่ผสมกับกาแฟอยู่ที่ 1.6 เซนติเมตรค่ะ ส่วนจำนวนใบทั้งสองชนิดอยู่ที่ 0 ใบ เพราะว่าต้นยังเป็นต้นอ่อนอยู่นะคะ จึงไม่มีใบค่ะ ผลการทดลองของวันที่ 6 นะคะ ความสูงเฉลี่ยของต้นที่ปลูกในดินผสมกับกาแฟอยู่ที่ 7.4 เซนติเมตร ส่วนความสูงเฉลี่ยของต้นที่ปลูกในดินไม่ผสมกับกาแฟอยู่ที่ 5.2 เซนติเมตรค่ะ ส่วนจำนวนใบเฉลี่ยของทั้งสองชนิดอยู่ที่ 4 ใบค่ะ
ผลการทดลองในวันที่ 9 ของดินที่ผสมกากกาแฟนะคะ จะมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 8 เซนติเมตร และมีจำนวนใบเฉลี่ยอยู่ที่ 5 ใบค่ะ และดินที่ไม่ผสมกากกาแฟจะมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 5.7 เซนติเมตร และมีจำนวนใบเฉลี่ยอยู่ที่ 4.5 ใบค่ะ สำหรับผลการทดลองของวันที่ 12 ของดินที่ผสมกากกาแฟนะคะ จะมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 8.2 เซนติเมตร และมีจำนวนใบเฉลี่ยอยู่ที่ 6 ใบค่ะ และดินที่ไม่ผสมกากกาแฟจะมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 6.2 เซนติเมตร และจะมีจำนวนใบเฉลี่ยอยู่ที่ 5 ใบค่ะ จากการทดลองนะคะจะพบว่าต้นผักบุ้งที่ปลูกในดินที่ผสมกากกาแฟ จะเจริญเติบโตได้ดีกว่าต้นผักบุ้งที่ปลูกในดินที่ไม่ผสมกากกาแฟค่ะ โดยสังเกตได้จากกราฟนะคะ โดยภาพแรกเนี่ยจะเป็นกราฟแสดงส่วนสูงเฉลี่ยของต้นผักบุ้งค่ะ และภาพที่ 2 จะเป็นกราฟแสดงจำนวนใบเฉลี่ยของต้นผักบุ้งค่ะ สาเหตุเนื่องจากกากกาแฟมีธาตุไนโตรเจน ซึ่งธาตุไนโตรเจนมีส่วนช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตของใบและลำต้น และยังเป็นธาตุที่จำเป็นต่อต้นผักบุ้งค่ะ จึงทำให้ต้นผักบุ้งเจริญเติบโตได้ดีค่ะ สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็ต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ